อ๋อขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้ให้มีให้เกิดขึ้นในกายของเรา โดยการสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ ที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา มีความรู้สึกรับรู้อยู่ นั่งตามสบาย วางกายให้สบาย อย่าไปเกร็งร่างกาย แล้วก็วางใจให้สบาย อย่าเอาใจหรือว่าอย่าเอาจิตไปจดจ่อ วางทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็กระตุ้นความรู้สึกที่ลมหายใจ ความรู้สึกไม่เด่นชัด เราก็พยายามสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ ลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ ความรู้สึกก็จะเด่นชัด นั่นแหละสติรู้ตัว แล้วก็พยายามรู้ให้ต่อเนื่อง ส่วนบน ส่วน ส่วนสมอง ส่วนจมูก ส่วนศีรษะของเรา มีความรู้สึกรับรู้อยู่ตรงนั้น ส่วนใจก็อยู่กลางใจ ปกติอยู่กลางใจ ถ้าเรามีความรู้สึกต่อเนื่อง เราก็จะรู้ความปกติของใจของจิตของเรา จิตของเราจะก่อตัว จะส่งออกไปภายนอก ส่วนบนก็จะรู้เท่าทัน หรือว่าส่วนสติ ก็จะรู้ เราก็รู้จักควบคุมจิต ควบคุมอารมณ์ รู้จักสังเกต รู้จักวิเคราะห์ การเกิดของจิตเป็นอย่างไร การเกิดของความคิดเป็นอย่างไร ทำไมจิตกับความคิดเขาเข้าไปรวมกัน จนเป็นสิ่งเดียวกัน อะไรคือส่วนรูปธรรม อะไรคือส่วนนามธรรม ร่างกายของเราประกอบขึ้นมาด้วยอย่างไรบ้าง ลักษณะอาการของขันธ์ห้าเป็นลักษณะอย่างไร ซึ่งเรียกว่ากอง ซึ่งเรียกว่าขันธ์ ซึ่งเราก็สวดก็ท่องกันอยู่ทุกวัน ความหมายของการเจริญสติ อยู่ที่ตรงไหน ขอให้เรามีศรัทธาน้อมกายเข้ามา แล้วก็เชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัย ตามความเป็นจริงนั้น จิตของทุกคนนี้บริสุทธิ์อยู่เดิม แต่ความไม่เข้าใจความไม่รู้ ทำให้จิต ของเราเกิดแล้วก็ส่งวิ่งออกไปภายนอก ส่งไปข้างนอก ยังไม่พอนะ ยังเป็นธาตุของอารมณ์อีก เป็นธาตุของความโลภความโกรธ แล้วก็กำลังส่งไปด้วยความทะเยอทะยานอยาก อยากด้วยแล้วก็ตั้งความหวังเอาไว้ด้วย พร้อมหมุนหมดเลย แล้วก็ยึดติดด้วย ยินดีด้วย ยินร้ายด้วย ผลักไสด้วย ก็เลยทำให้จิตวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นแหละ เราก็ต้องพยายามศึกษาค้นคว้า ทำความเข้าใจขัดเกลากิเลสออกจากใจของตัวเรา แล้วก็พยายามคลายความหลงให้ได้ ทุกคนก็หลงหมดกัน จะหลงมากหลงน้อยหลงบุญหลงบาปหลง บุญหลงกุศลหรือว่าหลงอกุศล หลง อาจจะหลงอยู่ในการทำบุญหลงอยู่ในการให้ทานอันนี้ก็เป็นฝ่ายกุศล ก็ดี แต่ถ้าสูงขึ้นไปแล้ว ท่านก็ให้ละอกุศลเจริญกุศลแต่ไม่ให้ยึด กว่าเราจะ จัดระบบระเบียบของจิตของเราให้ได้ ก็ต้องอาศัยความเพียรที่ยิ่งยวด อาศัยความเพียรที่ต่อเนื่อง แล้วก็อาศัยพรหมวิหารการเจริญพรหมวิหาร ศรัทธาของเรามีความเต็มเปี่ยม ความเสียสละของเราเต็มเปี่ยม การสำรวจการทำความเข้าใจ ที่ถูกทางที่ถูกต้อง ถึงจะถึงจุดหมายปลายทางได้ ไม่ใช่ว่า ไปปฏิบัติธรรมที่โน่นไปปฏิบัติธรรมที่นี่ แม้ตั้งแต่การสร้างสติก็ยังไม่รู้จัก มีตั้งแต่ไปปฏิบัติธรรม อะไรคือธรรมก็ไม่รู้ ได้ตั้งแต่พูดกันไปเจริญวิปัสสนาว่างั้น อะไรคือวิปัสสนาก็ยังไม่เข้าใจ สติรู้ตัวก็ยังไม่รู้จัก มันจะไปเข้าใจได้ยังไง ก็มีตั้งแต่ปัญญาโลกีปัญญา สมมุติแต่ก็ยังดีอยู่ที่ยังฝักใฝ่ยังสร้างอานิสงส์สร้างบารมี ให้มีให้เกิดขึ้น เรื่องจิตเป็นของละเอียดอ่อน ถ้าเราเข้าใจก็รู้สึกว่าจะมองเห็นทางได้ง่ายขึ้น ถ้ายังไม่เห็นลักษณะชัดเจนชัดแจ้งก็รู้สึกว่าจะเหมือนกับเส้นผมบางภูเขา เหมือนกับฝ่ามือกับหลังมือเขาอยู่ด้วยกัน แต่ก็ ฝ่ามือของเราก็คว่ำอยู่หลังมือก็อยู่ข้างบน ถ้าเราแยกจิตออกจากความคิดได้หลังมือก็อยู่ข้างล่างฝ่ามือก็อยู่ข้างบนเขาก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ จึงเรียกว่าสมมุติกับวิมุตติ แต่เราอาจจะรู้ตั้งแต่ทางสมมุติอย่างเดียว ยังไม่เห็นวิมุตติ ยังไม่ได้คลายยังไม่ได้แยก ยังไม่ได้ตามทำความเข้าใจให้ละเอียด กิเลสหยาบกิเลสละเอียด ทำความเข้าใจแล้วค่อยละ ไม่ให้คลาดสายตาของปัญญาของเราได้เลยแม้ตั้งแต่เสี้ยววินาทีนอกจากจะนอนหลับ เราก็ต้องพยายามเอาไม่ว่าพระว่าโยมแม่ชี ต้องพยายามสร้างเครื่องอยู่ให้มีให้เกิดขึ้นสติความรู้ตัวไม่มีเราก็สร้างให้มีให้ต่อเนื่อง จิตของเราเกิดกิเลสเราก็รู้จักละรู้จักดับ จิตของเราไม่สงบ เราก็พยายามทำให้สงบ จิตของเราฟุ้งซ่านเราก็พยายามรู้จักควบคุม มองโลกในทางที่ดีคิดดี ทำในสิ่งตรงกันข้ามถ้าเราไม่คลายออกหมดจากจิตของเราจิตของเราก็ ไม่ถึงความบริสุทธิ์ ในทาง ธรรมในหลักธรรมแล้ว ท่านให้สำรวจท่านให้ทำความเข้าใจ ให้คลายออกให้สำรอกออก ถ้ามีทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คลายออกทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เหลืออยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นี้ก็คือความคือฐานเดิมของจิตคือความว่าง ในความว่างนั้นมีจิตมีองค์จิตอยู่นั่นแหละคือองค์ธรรม กว่าจะคลายออกไปได้มันก็ยากแสนยากเพราะว่าจิตของทุกคนนี้สะสม กิเลสมาตั้งนาน สะสมอวิชชามาตั้งนานเหมือนกับดินพอกหางหมู กว่าจะขัดกว่าจะเกลาออกได้เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย มันก็ยากแต่ก็ไม่เหลือวิสัย แต่ถ้าจิตดวงไหน ฝักใฝ่ในบุญในกุศลมีตั้งแต่การให้มีแต่การเอาออก มีแต่การเจริญพรหมวิหาร จิตเช่นนี้แหละ ถ้ามีความเด็ดเดี่ยวมีความเด็ดขาดในการเจริญสติ ในการสังเกตในการน้อมสำเนียกดู ก็จะไปถึงจุดหมายได้เร็วได้ไว จะให้ถึงพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ยากอยู่บางคนบางท่านก็สร้างสมมุติมาดี บางคนบางท่านก็ สมมุติก็ยังลำบากอยู่ แต่ก็มีการเดินปัญญาภายใน เข้าใจภายในแต่สมมุติก็ยังลำบากอยู่ก็มี บางคนบางท่านก็พร้อมทั้งสมมุติบางคนบางท่านก็พร้อมทั้งสมมุติทั้งวิมุตติ ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจขึ้น แล้วแต่วิบากกรรมของแต่ละบุคคล อะไรคือวิบากกรรม อะไรคือ คือกรรมเก่ากรรมใหม่ ความคิดอารมณ์เป็นอย่างไรขันธมารเป็นอย่างไร กิเลสมารเป็นอย่างไร เราก็ต้องพยายามรู้จัก สำรวจตัวเราให้ได้ อย่าให้คนอื่นได้บังคับ เราต้องบังคับตัวเองแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง ไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนหรอกอยู่กับที่นี้แหละ นั่งดูยืนดูนอนดูหมั่นวิเคราะห์พิจารณายืนเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ สติความรู้ตัวไม่มีเราก็สร้างขึ้นมาก็รู้อยู่ว่าสติไม่ต่อเนื่อง เราต้องพยายามทำให้ต่อเนื่องทุกอิริยาบถ อย่าให้ความอยากเกิดขึ้นที่จิตของเราแม้แต่นิดเดียว การก่อตัวการเกิด เราต้องดับ ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่ได้คิดไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีปัญญา คนเราทั่วไปนี่ พอเริ่มฝึกหัดปฏิบัติมันก็เล่น งานเราทันทีกิเลสวิ่งไปที่โน่นบ้างวิ่งไปที่นี่บ้างหาที่พึ่ง หาที่พึ่งภายในไม่ได้ก็หาที่พึ่งภายนอกสารพัดอย่าง ไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่โน่นก็ไม่เข้าใจไปอยู่ที่นี่ก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าเราเดินไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ถ้าเรามีความเด็ดเดี่ยว รู้ไม่เท่าทันก็รู้จักดับรู้จักวิเคราะห์เริ่มต้นอยู่ตลอดเวลา ทำความเข้าใจกับความว่าปัจจุบันธรรมอยู่ตลอดเวลา หมดความสงสัย หมดความกังวลหมดความฟุ้งซ่าน รู้ไม่ทันต้นเหตุดับวางหยุดดับวางดับวาง ดับแล้วก็วาง เราจะเอาอะไรเข้าไปดับสมถะ ท่านถึงบอกว่าสมถะสร้างกำลังจิตหนุนกำลังสติเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปสังเกต มีความเชื่อมั่นในตัวเอง รับรอง ไม่หลง ถ้าแยกรูปแยกนามได้ก็ กำลังสติก็จะพุ่งแรงตามทำความเข้าใจ เราก็จะเดินปัญญา รู้การเกิดการดับของขันธ์ห้ารู้อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้ารอบรู้ในโลกโลกก็โลกคือความคิดอารมณ์นี่แหละ รอบรู้ในอัตตารอบรู้ในอนัตตา ละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดกิเลสตัวไหนเราละได้เราก็รู้กิเลสตัวไหนเราละยังไม่ได้เราก็รู้ เราก็พยายามละ เพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณ จนกว่า กิเลสจะหมดออกจากจิตใจของเราได้หมดจด เมื่อจิตเขารู้ความจริงแล้วเขาไม่เอาหรอกทุกข์การเกิดเป็นทุกข์เขาก็ไม่เอา เป็นทาสของกิเลสเขาก็ไม่เอาแต่กายของเราก็ยังอยู่กับสมมุติอยู่ ยังอยู่กับโลกอยู่ กายของเราก็ไปร่วมสมมุติแต่ไม่ให้จิตของเราเกิดกิเลส รู้จักหน้าที่รู้จักรับผิดชอบ รับผิดชอบต่อตัวเราก็รับผิดชอบต่อส่วนรวม แต่อยู่ที่ไหนก็มีตั้งแต่ความสุข เพียงแค่รับผิดชอบกับสภาพตัวของเรานี่ก็หนักอยู่แล้ว รับผิดชอบต่อส่วนรวมอีกก็ยิ่งเป็นพรหมวิหารยิ่งเป็นความเมตตา ยิ่งหนักเข้าไปอีก แต่ก็รับด้วยสติด้วยปัญญา ก็ต้องพยายามกัน สภาพร่างกายของเราคนเรานี่ก็ถึงกาลถึงเวลาก็ต้องแตกต้องดับ เราต้องแก้ไขงานภายในของเราให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะเดิน งานภายนอกให้ได้ทั้งทรัพย์ภายในได้ทั้งทรัพย์ภายนอก มีโอกาสก็พยายามอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา พอเราวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอา